สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวบ้านสวนป้าดาวจะมาห่อมะปรางหวานน่ะก็ว่าบะผางหวานเนี่ยเนาะคนเมืองเขาเนาะเจ้าเขาจะห่อด้วยถุงผ้านะเจ้า ถุงผ้านี่สั่งซื้อทางออนไลน์นะเจ้า มันตกถุงหนึ่งสองบาทสามสิบตังค์ก่ะ
อืมสองบาทยี่สิบสามสตางค์เพราะว่า
น่ะ
หนึ่งหนึ่งถุงมีอยู่ร้อยร้อยถุง
ร้อยถุง
หนึ่งแพ็คร้อยถุงเนาะ
อ่าซื้อมาแพ็คเท่าไหร่เนาะ
แพ็คสองร้อยยี่สิบสามบาท
ตกสองบาทกว่าง่ายสะดวกสบายเจ้านะเราบ่ต้องไปซื้อถุงคาร์บอนเรามาหั่นตังไหนทีนี้ถุงสีขาวอีเราจะเห็นเลยว่าอันหั่นหั่นตังในเลยว่ามันสุกว่าบ่สุกอย่าเจ้าเราก็ใช้วิธีห่อก็คือสวมเข้าไป ง่ายๆนะเจ้าแล้วก็ลูดนี่ลูดเจ้าอ่าแล้วก็ดึงดึงสายมันนี่
เนี่ยมันจะมียางไว้ให้ฮะ
อ่ามียางโอ้ยสะดวกง่ายเจ้าไม่ต้องไปหยิบเองเนอะเสียเวลาเนี่ยก็ม้วนม้วนม้วน
ถุงนี้สามารถใช้ได้เป็นสิบครั้งเลย
อ่าแล้วปีนี้อันมะพร้าวหวานนี่ก็ออกเป็นสองรุ่นวะไม่เคยหันสักเตื้ออันรุ่นแรกนี่สุกแล้วเจ้าเนี่ยแล้วรุ่นที่สองนี่ก็ออกมาเป็นพวงเป็นพวงนะมีสองรุ่นวะ <laughs> แปลกประหลาด <laughs> เนี่ยเจ้าก็เลยห่อรุ่นแรกบ่ได้ห่อเจ้าเพราะว่ามันออกดอกน้อยเดียวก็นึกว่ามันติดปรากฏว่ามันติดดีขนาด
ปีนี้ติดเยอะด้วยเนาะ
อืมแล้วก็หวานหวานเนอะหน่วยมาใหญ่มันเป็นอันประผางเมืองเมืองเขานะก็แต่หวานรสชาติหวานนะแต่รุ่นที่สองนี่เป็นพวงใหญ่พวงหนึ่งก็เกือบซาวลูกอะ
อืม
<laughs> หน่วยนักขนาดเจ้า
เลย เลยเราต้องมาห่อมันเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแมงวันทองเจาะ
มาห่อมาแล้ว อืมรุ่นแรกมาได้ห่อกลัวมันเจาะเหมือนกันนะเนี่ยรสชาติดีเจ้าดูเนี่ยเนี่ยเธอเป็นพวงเจ้าถ้าเฮาหมอห่อมันก็จะโดนนั่นแมงวันทองเนี่ยนะแมลงวันทองเนี่ยนะเจาะเป็นหูเลยนะเอาก็จะไม่ได้กินแล้วเนาะเจาะแล้วมันก็จะไปวางไข่ไว้มันจะออกลูกออกหลานทำแล้วเนี่ยทางที่ดีเราต้องห่อเนาะตึงมะม่วงตึงบะผางหวานนี่นะห่อไว้เราจะได้กินของลำๆเนาะห่อง่ายเย็บก็ไม่ได้เย็บสั่งเอาอย่างเดียวเจ้า เจ้า อันนี้ตอนนี้เก็บเอาที่สุกๆมากินก่อนนะเจ้า <laughs> อันนี้ก็ห่อได้พอประมาณนี้นะเจ้า ห่อมันนัก ฝั่งคนยังไม่ได้ห่อเตื้อ ห่อเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เจ้า รสชาติดี หวานเจ้า